อ่าอยากได้แรงดันตกคร่อม R ตัวที่สองนะครับ ก็เอา R ตัวที่สองใส่แทนเข้าไปก็คือ R R ตัวที่สองนะครับ R สอง R R ตัวที่สองก็คือใส่เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา R สองนะครับ ก็คือ สิบ เค ตรงนี้คูณกับแหล่งจ่าย แล้วก็หารด้วยนะครับ อาร์ ที ก็คือ R รวมนะครับ อาร์ ที ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็จะได้แรงดันที่ตกคร่อมนะครับ อันนี้ก็คือแรงดันที่ตกคร่อม R ตัวที่สามนะครับ ก็เอา R ตัวที่สามคูณด้วยแหล่งจ่ายนะครับ R R ตัวที่สามคูณแหล่งจ่าย แล้วก็หารด้วยนะครับ ความต้านทานรวมนะครับ เราก็จะได้แรงดันตกคร่อมตัวนี้มา แรงดันตกคร่อมในแต่ละตัวเนี่ย เมื่อเอานำมารวมกันเนี่ยนะครับ มันก็จะเท่ากับแหล่งจ่ายนะครับ แรงดันที่ตกคร่อม R ตัวที่หนึ่ง แรงดันที่ตกคร่อม อาร์ สอง แล้วก็แรงดันที่ตกคร่อม R ตัวที่สามนะครับ รวมกันแล้วนะครับตรงนี้ สิบ โวลต์นะครับ ตรงนี้ ยี่สิบ แล้วก็ตรงนี้ สิบห้า โวลต์นะครับ รวมกันก็จะได้เท่ากับแหล่งจ่ายก็คือ สี่สิบห้า โวลต์ตรงนี้นะครับ โอเคไหมเอ่ย <laughs> นะครับ มันอาจจะดูเหมือนกับ ยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันง่ายนะครับ ถ้าให้ทำความเข้าใจนะครับไม่ต้องจำแต่ว่าให้ทำความเข้าใจเรื่องของวงจรแบ่งแรงดันนะครับ ว่ามันมีการแบ่งแรงดันกันเกิดขึ้นในแต่ละจุด แต่ละจุด แต่ละจุดเนี่ยนะครับ แรงดันในแต่ละจุดเนี่ยนะครับเราก็จะเอาเอาไปใช้งานนะครับ แต่ว่าในวงจรจริงๆมันจะง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูมันก็จะดูเหมือนยากหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูวงจรจริงๆกันบ้างว่าเขาเอาไปใช้อะไรนะครับอ่าก่อนจะไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับอ่าคือเวลาเราต้องการคำนวณใช่ไหมครับคำนวณหาแรงดันไฟนะครับ อย่างเช่นต้องการคำนวณแรงดันที่ตกคร่อม R ตัวที่สองนะครับ ตัวต้านทานแรงดันที่ตกคร่อม R ตัวที่สองตัวนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราขี้เกียจคิดนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมนะครับ หาพวกโปรแกรมในเน็ตนะครับ มีพวก calculator อะไรเยอะแยะเลยนะครับ Voltage Divider Calculator นะครับ ก็คือโปรแกรมแบ่งแรงดันนะครับ มันคำนวณให้นะครับ สมมุติเรามีแรงดันไฟอยู่เนี่ย สิบเก้า โวลต์ใช่ไหมครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ สิบเก้า โวลต์นะครับ R ตัวที่หนึ่งเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสมมุติว่า หนึ่งร้อย เค แล้วกันนะครับ หนึ่งร้อย เค R ตัวที่สองอ่าอ่า R ตัวที่สองก็ หนึ่งร้อย เค เหมือนกันนะครับ เราก็คำนวณดูนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับถ้านะครับถ้าความต้านทานนะครับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เนี่ยถ้าความต้านทาน อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง มันเท่ากันเนี่ยนะครับค่าแรงดันที่ตกคร่อมตรงเนี้ยนะครับแรงดันที่ตกคร่อม R ตัวที่สอง ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของแรงจ่ายหรือว่าของ วี เอส เนี่ยนะครับ อ่าอันนี้เป็นวิธีการจำแบบง่ายๆนะครับ เช่นตัวนี้ หนึ่งร้อย เค นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อย เค นะครับ output สิบเก้า โวลต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกคร่อมตัวนี้นะครับ มันก็เป็นครึ่งหนึ่งของ สิบเก้า นะครับ ก็คือประมาณ เก้าจุดห้า โวลต์ นะครับ ในทางทฤษฎีก็คือตามนี้นะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ เราต้องวัดดูนะครับ เพราะมันมีเปอร์เซ็นต์ มีความผิดพลาดนะครับ มันอาจจะมีแรงดันที่ตกคร่อมตัวอุปกรณ์ตัวอื่น อย่างเช่น ไดองไดโอดอะไรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยไฟเข้า สิบเก้า ก็จริง แต่เมื่อมันตกคร่อมอุปกรณ์เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะ drop นะครับ เหลือ สิบแปดจุดสาม สิบแปดจุดเจ็ด อะไรก็ว่าไป นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้คือเรา คำนวณดูแบบคร่าวๆนะครับ แต่แรงดันไฟมันก็ จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ในส่วนของตัว ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมเขียนเอาไว้ให้อยู่นะครับ มันก็จะมี ที่ผมทำไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแจกให้ โหลดไปใช้งานนะครับ ก็คือตัว โปรแกรมแบ่งแรงดันนะครับ Voltage Divider นะครับ อันนี้ก็ผมเขียนไว้นะครับ ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ มันเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ เป็น โปรแกรมตัวหนึ่งที่เขียนเอาไว้นะครับ เอาไว้ใช้ซ่อมโน้ตบุ๊กนี่แหละนะครับ สิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อย อ่า ร้อยโอห์ม ร้อยโอห์มนะครับ คำนวณปุ๊บนะครับ ก็แรงดันไฟก็ประมาณ เก้าจุดห้า โวลต์นะครับ สมมุติตรงนี้เป็น สองร้อย นะครับ อ่า สองร้อย ก็คำนวณ ก็ประมาณ อ่า สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ สมมุติตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ แล้วก็คำนวณไปนะครับ ประมาณ สิบ โวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโปรแกรม Voltage Divider เวลาเราใช้งานก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ ค่าของแหล่งจ่ายก็คือ เอ่อ ค่าแรงดันไฟที่เราต้องการจะใช้จะนำมาคำนวณนะครับ ค่าของความต้านทาน R ตัวที่หนึ่ง กับค่าความต้านทาน R ตัวที่สองนะครับ แล้วก็พอ เอ่อ จากนั้นนะครับ เราก็กดนะครับ ก็กดคำนวณตรงนี้ นะครับ ก็ก็กดคำนวณนะครับ โปรแกรมมันก็จะคำนวณมาให้แรงดันไฟมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันก็คือซอฟต์แวร์ตัว <laughs> ตัวเล็กๆที่ออกแบบมาก็คือเอามาใช้แค่นี้นะครับ อ่า แต่อันนี้ก็คือเขียนเองนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ อ่า <laughs> ดีอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราจะใช้ อ่า ในเน็ตในอะไรมันก็มีนะครับ ก็ลองหาดู นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า Voltage Divider Calculator อะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวงจรแบ่งแรงดันนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูวงจรจริงๆบ้างนะครับ ว่าเราใช้วงจรแบ่งแรงดันไปกับอะไรบ้าง นะครับ เราใช้ทำไมต้องเรียนวงจรแบ่งแรงดันนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา วัดไฟนะครับ หรือเราจะทำการจะ อ่านวงจรนะครับ เราต้องดูว่าเอ้ย วงจรจุดนี้นะครับ มีแรงดันเท่านี้นะครับ จุดนั้นมีแรงดันเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ การที่เราจะอ่านวงจรหรือว่าดูวงจรแล้วเข้าใจเนี่ยนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องรู้นะครับ รู้เรื่อง อุปกรณ์นะครับ สัญลักษณ์ของอุปกรณ์ เรื่องของการต่อวงจร นะครับเราถึงจะอ่านแล้วเข้าใจนะครับ คราวนี้เรามาดูวงจร Voltage Divider กันบ้าง นะครับ วงจร Voltage Divider นะครับอย่างเช่นชุดนี้เห็นไหมครับ ชุดนี้ นะครับ ชุดนี้นะครับมีตัวต้านทานนะครับ ตัวนี้ พี อาร์ เจ็ด นะครับ กับ พี อาร์ หก นะครับ ไหมครับ มีตัวต้านทานสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งต่ออยู่กับแหล่งจ่ายนะครับ สมมุติผมกำหนดให้เป็น สิบเก้า โวลต์ นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับปลายของขาอีกด้านหนึ่งนะครับ จะถูกต่อลงกาวนะครับ ต่อลงกาว เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นวงจรแบ่งแรงดันนะครับ ก็คือแรงดันจุดนี้นะครับ แรงดันเนี่ยนะครับ ก็คืออสมมุตินะครับ เรากำหนดให้มันเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับเพื่อให้ง่ายนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ ต่อการจำ นะครับ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ก็ต้องเป็น อาร์ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องการหาแรงดันตกคร่อม อาร์ สอง นะครับ ก็คือ วี อาร์ สอง ก็คือแรงดันที่จะตกคร่อม R ตัวเนี้ย ตรงจุดเนี้ย นะครับ เราต้องการหาตรงนี้ เราก็เอาค่าตัวเนี้ยไปแทนค่านะครับ แทน ด้วยสูตรอะไรครับ วี อาร์ สอง เท่ากับนะครับ อาร์ สอง คูณ วี ซี ซี นะครับ หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกด้วย อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง คูณ วี ซี ซี นะครับ หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับ อ่าแต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ สองร้อยยี่สิบ เค ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ เค เห็นไหมครับว่าค่าความต้านทานมันเท่ากัน นะครับ ค่าความต้านทานมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไฟตรงนี้ สิบเก้า นะครับ แรงดันไฟตรงเนี้ย ตรงจุดเนี่ย ขาเกตเนี่ยนะครับ เราก็สามารถคำนวณได้เลยว่ามันควรจะเป็นประมาณ เก้าจุดห้า โวลต์นะครับ ในทางทฤษฎีก็จะเป็นเท่านี้ นะครับ แต่ในทางปฏิบัตินะครับ ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไล่มาดู นะครับ ว่าเอ้ยระบบไฟมันผ่านอะไรบ้างนะครับ มันมีการวิ่งผ่านอะไรครับ มีขดลวดนะครับ มีไดโอดนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันไฟนะครับ มันก็จะมีการตกคร่อมนะครับ มันจะมีการตกคร่อมตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นไดโอดตรงนี้นะครับ มันก็อาจจะเหลืออยู่แค่ประมาณ สิบแปด โวลต์กว่าๆนะครับ สิบแปด โวลต์กว่าๆ เมื่อคำนวณแล้วนะครับ คำนวณแล้วนะครับ มันก็ควรจะเป็นประมาณ เก้า โวลต์ใช่ไหมครับ อ่า